สวัสดีค่ะทุกคน เว็บนี้นะคะเป็นเว็บปั๊มเหรียญ Litecoin นะคะ หรือเหรียญ LTC นะ แอดเพิ่งเจอแต่ก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะจ่ายจริงไม่จริงยังไง เพราะว่ามันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 LTC นะ อันนี้มันจะเป็นแบบเลเวล อันนี้เลเวล 1 นะคะ แอดก็จะเคลมได้ทุกๆ 8 นาทีนะคะ มันจะหยุดหมุน ถ้าเกิดอยากจะอัพเลเวลที่มันได้เหรียญเยอะขึ้นก็ต้องเสียนี่เลยตามอัปเกรดนี้นะคะ แต่ของแอดไม่ได้อัพนะ วิธีใช้เว็บนี้ก็เราไปเอาที่อยู่ของเหรียญมา ใครใช้ Bitkub นะคะนี่ใครใช้ Bitkub เนี่ยนะ Bitkub ก็เอาที่อยู่ของ Bitkub ตัวเองนะ ส่วน Bitkub สมัครยังไง แอดทำคลิปสอนรีวิว Bitkub ไว้ก่อนหน้านี้แล้วลองไปดาวน์โหลด แล้วก็สมัครใช้งานกันดูนะคะ Bitkub เนี่ยเป็นเว็บที่เทรดได้ทุกเหรียญเลย แล้วก็ซื้อขายได้เปลี่ยนเป็นเงินไทยได้นะคะ พอเราได้เหรียญได้ที่อยู่มาแล้วก็เอาที่อยู่มาแล้วก็ไปวางในหน้าเว็บใช่ไหม มันก็จะขึ้นแบบนี้มันก็จะหมุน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  พอมันหมุนเสร็จแล้วมันหยุดครบ 8 นาทีเงี้ยเราก็กดเคลม สมมติว่าครบแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เรากดแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ เราก็คลิกตรงนี้ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ จากนั้นก็คลิก ตามที่มันบอกนะ อย่างเช่นอันนี้เป็นรถยนต์ เราก็คลิกอันที่มีรถยนต์นะคะ เสร็จแล้วกดยืนยัน แล้วก็กดเคลม เนี่ยนะคะ เหรียญของเราจะอยู่ตรงนี้นะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วเวลาจะถอนเนี่ยกดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกดให้ดูก็ได้ เนี่ยมันบอกว่าถอนขั้นต่ำที่ 0.01200 LTC นะคะ แต่ของแอดตอนนี้มียังไม่ถึงนะตอนนี้ก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้ามันถึงเมื่อไหร่แอดจะลองถอนให้ดูนะคะ พอเราเคลมเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยให้มันรันไปแบบนี้ไม่ต้องปิดหน้าเว็บนะคะ มันทุก 8 นาทีเรามากดเคลมได้เลย โอเค ใครอยากลองเว็บนี้ก็เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ไปลองกันดูเนาะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ